เด้อ <laughs> สิพากินแนวแซ่บค่ะ กุ้งจ่อมค่ะมื้อนี้อุ้ยสิมาแปลงแซ่บๆกินนำกันเด้อจ้าไผเคยกินบ่ตะไคร้บักเขือขื่นนะจ๊ะพริกสดค่ะ กระเทียมหอมเด้อค่ะนี่เฮาสิมาแปลงนำกัน กุ้งจ่อมแซ่บๆเลยเบิ่งแหน่ เครื่องเคราเครื่องเคราแน่นๆนี่ ตะไคร้สดก็มีมาเอาลงนี่เลยเด้อ แปลงแปลงการแปลงคือเอามาปรุงเนาะจ้ะเนาะ เอามาปรุงผสมเครื่องพวกนี้ละจ้ะนี่หืมเบิ่งแหน่ คนนิดนึงนะจ๊ะ คนให้มันเข้ากันก่อนนะโอ้ย โอ้ยสะอ่อนเด้มาเด้อ เคยกินบ่ <laughs> เครื่องคือหลายกว่ากุ้ง <laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว มันนัวแล้วแอบชิมเบิ่ง อืม <laughs> นัวแล้ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น ตุ๋ยเลย คำแรกแหกหมานนี่ โอ้ยบักเขือกงบักเขือคืนพุ่นน่ะอืมกุ้งจ่อมจ้ะกุ้งจ่อม อืมอืม อืม อืม อืมนัว สุดใจ อืม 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 แซ่บ อืม แซ่บมาก อืม อืม อืมนัว อืม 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 แซ่บ นัว กระเทียม อืม บ่คาวเลยเหรอ เอ้า <laughs> ส้ม แซ่บ อืม โอเคขึ้น อืม อืม แซ่บขนาด ตะไคร้ <laughs> อืม อ้าว อืม <laughs> แซ่บ <laughs> คาปาก